ารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ก่อนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้กรุณามอบนโยบาย และหมายเพื่อเป็นเกียรติแก่ท่านนายกเทศมนตรีและผู้
ผู้แทนราษฎรขวัญใจคนนครสวรรค์คนท่าตะโก ซึ่งที่เคารพอย่างสูงท่านสมาชิก ทุกท่านครับ รวมถึงท่าน ประชุมในวันนี้ ก็พยายามระเหเร่ร่อนไปตามอำเภอนเป็นทางการนั้นเดินไปเดินมาที่ท่าตะโกได้เดือนหนึ่งแล้ว บ้านบางทีก็มีนกพิราบอยู่ก็มี เพราะนั้น ก็มาวันนี้ เห็นปวสบอกว่า เอาหน้ามาให้เห็น เอาตัวเป็นๆมาให้ดูว่านครสวรรค์มันมีผู้ว่าชื่อปรีชาเรืองจันทร์ทำไม่หวัดไม่ไหวแล้ว ถ้าถามว่าสิ่งจะทำงานทำอย่างความตั้งใจมาเต็มบ่าเลย อย่างหนักอึ้งเลย บ่าผู้ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่เล็กๆนะแค่ไม่ว่า ถ้าจะเอานโยบายแล้วเนี่ยหน้าที่ ของท่านนั่นแหละ หน้าที่ใครหน้ารู้ยังหน้าที่กันผู้ใหญ่บ้านเขาทำอะไรกันเนี่ย